สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจียนเมี่ยนไทยนะครับ ผมเป็นยูทูบเบอร์นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องประโยชน์ของสับปะรดนะครับ สับปะรด มีคุณค่าทางอาหารสูงครับ แกนของสับปะรดอย่าทิ้งนะครับ มีประโยชน์ครับ เนื้อของสับปะรดครับ จะช่วยในการย่อยอาหารนะครับ คุณค่าทางอาหารมีเยอะนะครับ ส่วนคุณค่าทางอาหารที่สามารถทำไปใช้ได้อีกก็คือการหมักนะครับ สับปะรดทำหมักอาหารให้ด้วยได้ด้วยนะครับ เช่นหมักเพื่อให้มีความนุ่มครับ เข้าไปในสู่เนื้อต่างๆครับ เช่นการหมักคอหมูย่างครับ ซึ่งต้องใช้สับปะรดนะครับ ในการส่วนผสมครับ สับปะรดจะมีคุณค่าทางด้านวิตามินและเกลือแร่ครับ เพราะอยู่ในหมวดผลไม้นะครับ หมวดหมู่ผลไม้ กินเพื่อขับถ่ายก็ได้นะครับ ดูนะครับ สีของสับปะรดครับ สีเหลืองอ๋อยครับ ส่วนเนื้อสับปะรดนั้นสามารถนำไปทำอาหารได้ด้วยนะครับ เช่น เขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวเขานึกก่อน เขาเรียกว่า ผัดอะไรนะที่ใส่สับปะรด เอานี้ก่อนนะครับ ทำบาร์บีคิวก็ได้นะครับ ใส่หมูใส่พริกเสียบเข้าไปกับใช้ไม้ครับ สับปะรดจะทำอะไรล่ะ อาหารเนี่ยครับ เปรี้ยวหวาน ผัดเปรี้ยวหวานได้ด้วยนะครับ บาร์บีคิวก็ดีนะครับ หรือจะทานสดๆแบบนี้นะครับ เป็นค็อกเทลก็ได้นะครับ ทำเป็นน้ำหมักก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ วิธีที่เก็บสับปะรดที่ถูกต้องนะครับ ก็ควรจะซีลให้เรียบร้อยครับ หรือไม่ก็ปิดใส่กล่องให้มิดชิดครับ เพื่อถนอมอาหารครับ เก็บไว้ได้ทานวันพรุ่งนี้ได้นะครับ หากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือน EP ต่อไปนะครับ วันนี้กล่าวถึงสับปะรดครับ เรื่องสับปะรด ขอบคุณมากครับ